มันก็หวานเหมือนกันน่ะ แต่ว่าแห่งยาวแบบสีแดงนะสีแดงมันแซ่บ รสชาติมันก็บ่ต่างกันหลายหรอกแต่ว่ามักสีแดง อืมอืม แซ่บพูดต่อพี่น้อง สีแดงกินไปแล้วคลิปนึงเนาะ คลิปนั่น ว่าสิไข่ในมันออกกับจังไรอยู่พี่น้อง อร่อยนะเนี่ย หวาน อืม อืม ข่อยสิปาดหน่วยไหมเดี๋ยวสิตรงนี้ไว้ก่อน ข่อยสิลองปาดหน่วยไหมว่ามันสีแดงบ่ อันนี้คือเป็นสีต่ำๆเป็นตาแดงค่ะ ลองดู กินมันสุดหน่อยนึงปาดมันสุดหน่อยเทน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 มันน้ำกันพี่น้องสีแดงกว่าบ่นี่ข่อยคือบ้านนอกเลยคือบอกเขาว่าสีแดงนะโอ้ย แต่นึกว่าแต่เขาหยิบสีแดงให้ ไปได้ได้ได้ พี่น้องเอ้ยโอ้นายได้กินสีขาวอีกแล้ว ปาดซื้อเลยที่นี่กินหน่วยพี่ก่อน ต้องตะกร้าร้อยห้าสิบไปได้หลายอยู่ จะสิบหน่วย สิบหน่วยน่ะมัน เขาขายตะกร้าละแปดสิบ สองตะกร้า ร้อยห้าสิบก็เลยเอาสอง หวาน อืม โมนี้มันเป็น ต่ำๆหน่อยหนึ่งพี่น้อง คอยไปซื้อมันนั่นเซ่ จักรจักรยานมา อันนี้ไหว้เจ้าเราด้วยจ้านี่ ซื้อมาแบบไปไหว้เจ้าก่อน ไหว้เจ้าเราค่อยมากินจ้ะพี่น้อง กินของไหว้อายุยืน หมื่นหมื่นปี ก็สิกินหน่วยเดียวนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดคลิปสั้นๆ คลิปธรรมดาสั้นๆพอหอมปากหอมคอจ้ะพี่น้อง พอได้ทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ บัดนี้ หลังไมค์ข่อยสิไปนั่งแกะในอัน ข่อยสิไปนั่งแกะอันในมัน ข่อยสิแกะในออกกินลองมึงมันสิแซ่บบ่ แต่คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง ข่อยสิมากินสีแดงให้เบิ่งมันปาดออกมันเป็นสีขาวพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามให้แล้วนี่จ้าบ๊ายบาย